สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตแตงโมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู นี่หลังจากที่แตงโมติดผลนะคะ เราจะมาคัดผลกัน ตอนนี้ก็คือแน่นมาก อันนี้ก็คือเป็นความผิดพลาดของเราเองนะคะ ก็อันนี้คือเราเว้นไว้ประมาณเกือบสองเมตรนะคะ เนี่ยระหว่างร่อง แต่ตอนนี้ก็คือแบบมันแน่น มันแน่นไปแล้วอะ ก็ทางที่ดีก็อาจจะสามเมตรก็ได้นะคะ เวลาแบบยกร่องนะ ก็คือจะมาคัดผล คัดผลที่แบบ แขนงไอ้เถาที่มีแบบสองลูกอะค่ะ เราจะมาเลือกว่า เราจะเอาลูกแบบไหนนะ หนึ่งต้นเราก็ จะไว้แค่สองผลนะคะ เพื่อให้แตงโมของเราผลใหญ่สมบูรณ์นะ ถ้าต้นไหนหรือเถาไหนที่มีแบบว่า เถาไหนที่มีสองลูกก็ให้เราเด็ดเหลือแค่ลูกเดียวนะคะ จะพามาดูนะ นี่ดู แน่นเต็มพิกัดเลย ดูนะ นี่ตรงนี้ดู แตงโม ขนาดนี้แล้วนะคะ เนี่ย อันนี้คนละเถานะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยที่ว่ามีแบบว่า เนี่ยเถาหนึ่ง มีสองผลนะคะ เราก็ต้องมาเลือก ค่ะว่าตัวเนี้ยน่าจะประมาณแขนงที่สิบกว่านะคะ ก็ดู ว่าเราจะเลือกผลไหน ก็ดูขนาดนะคะ ให้แบบรีรีเรียวๆ ถ้ารีรีเรียวๆผลเขาจะแบบโตไปเขาผลเขาจะใหญ่นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีตำหนิเนี่ย เหมือนลูกจะแบบเบี้ยวๆหน่อย เราก็จะเด็ดผลนี้ออกนะคะ เด็ดแบบนี้เลย ไม่ต้องเสียดายนะ นี่ ก็ถ้าใครเสียดายก็สามารถเอาไปแบบว่าต้มกินกับน้ำพริกได้นะคะ เนี่ย เราก็จะเลือกลูกนี้ไว้นะคะ เนี่ย นี่ดู ไซส์ขนาดนี้แล้วนะ อืม นี่นะคะ เขาติดผลแล้วนะ นี่มองมองไม่เห็น <laughs> เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ดู เต็มเลย นี่นะคะ นี่นะผลรีๆเรียวๆนะคะ เราก็มาดูว่า เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้มันแขนงที่ สิบกว่าอยู่แล้ว แล้วมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมาดูเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะมีติดผลตรงนี้อีก เนี่ย ซึ่งเป็นแบบปลายเลย แล้วก็เด็ดทิ้งเลยนะคะ เด็ดทิ้งเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพื่อให้แบบว่าสารอาหารเขาจะมาบำรุงผลนี้นะ ก็ระยะของของแขนงเขาเรียกว่าอะไรนะ ระยะของข้อใบอะค่ะ ก็โอเคประมาณแบบสิบกว่า สิบสอง สิบสามนะคะ แล้วก็นับไปอีกเนี่ย เนี่ยหนูเห็นเนี่ย ไปตามแขนงนะคะเนี่ย ไปเรื่อยๆก็มี เนี่ย มีผลอีก เนี่ย เขามีติดผลเราก็เด็ดออกเลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดออกเลย นี่นะคะ เด็ดออก ไป นี่ผลแตงโม อุ้ย มีหนอนด้วย ก็ไม่ได้พ่นยาเลย นี่นะคะ ผลแตงโมเต็มเลย เราก็มาดูนะคะ เหมือนเถานี้ โอ้ยนี่ เถานี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่มีนะ มีอยู่ อยู่ผลเดียว เถาเนี้ยค่ะ ต้นนี้ มาเรื่อยๆนะคะ นี่ เขาก็จะมีแบบว่า นี่ผลที่หนึ่งนะคะ มาเรื่อยๆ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  นี่เขาก็จะมีผลที่สอง นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบดูเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย กิ่ง เขาเรียกว่าอะไร กิ่งก้านเขาเนี่ยค่ะ ตรง เนี้ย เขาก็จะแบบอวบๆ ใหญ่ๆนะ แล้วก็คือลักษณะลูกก็เรียวยาว แล้วก็ผลตัวนี้เขาจะโดนแมลงวันทองเนี่ย เห็นไหม ผลเขาก็จะเบี้ยวดู แล้วก็จะมีแบบเนี้ย น่าจะเป็นแบบ อะไรขูดขีดหรือมีแบบว่าแมลงกัดเจาะนะคะ แล้วก็เด็ดเลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ย้ำ โอเค แถวนี้ได้แล้วนะ แล้วก็ ตัวนี้ นี่ผลนี้นะคะ แถวนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆว่ามีไหม แถวนี้ไม่มีนะคะ แถวนี้มีอยู่ผลเดียว โอเค ดูแบบเนี้ย ลักษณะผลที่สมบูรณ์นะคะเนี่ย เขาเรียกอะไร ขั้วใช่ไหม ขั้วเขาจะแบบว่าอวบ อวบอวบอะค่ะ แล้วผลเขาจะแบบเรียวรี นะ ก็จะแบบว่าได้ขนาดผลที่ใหญ่นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็โตแล้ว ดูสิ ตัวนี้มีสามเลย คนละเถานะคะ ไม่ใช่ว่าเถาเดียวอันนี้ คนละเถา คนละต้นนะ นี่ก็ผลตรงนี้ ดู เหมือนผลตัวนี้นะคะ ก็ดูดูเถามาเรื่อยๆก็ไม่มีนะคะ มีเอ้ยมีลูกปลายเนี่ย ลูกปลายปลายแล้ว ถ้าเราไว้ลูกปลายอ่ะ ผลลักษณะเขาอ่ะ ปลายเกิน คือผลลักษณะเขาจะแบบ หัวแหลมตูดบาน ก็คือแบบการสุกอ่ะ เหมือนรสชาติก็จะไม่ได้นะ มันจะออกจืดๆด้วย ก็เด็ดออกออกเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะ อันนี้มา นี่ มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวนี้ก็คือไม่มีนะ เถาตัวนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็โดน โดนเจาะไป นี่ ได้กินก่อน อยู่ซ่อนไว้ ถ้าผลแบบผลแรกถ้าเราเอาไว้เขาก็จะสุกก่อนนะคะ ถ้าแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าเหมือน การขายเงี้ยมันก็จะยาก คือเก็บแบบ มันจะไม่พร้อมกันน่ะ อืม แต่ถ้าแบบเรามีน้อยปลูกน้อยก็ไม่เป็นไรนะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ การเลือก เลือกผลไว้ ตัวนี้นะ นี่ ผลแบบส่วนใหญ่จะเป็นผลขนาดนี้นะคะ นี่นะ นี่ดู ขนาดผลที่สมบูรณ์ อันนี้ก็ อ่ะนี่ หนูเห็นนี่ อ่ะ ตัวนี้นะ เหมือนตัวนี้มาเรื่อยๆ เถามาเรื่อยๆ ก็จะเป็นเถานี้นะคะ นี่เขาก็จะมีผล เด็ดออกเลยนะ หนูเลือกคือผลแรกนะคะ ก็คือเขาอยู่ข้อที่น่าจะประมาณแบบกลางๆแล้วแหละ สิบกว่าแล้วแหละ โอเค นี่ เดี๋ยวขออนุญาตแบบคัดผลก่อนนะคะ